ติ ภาษาอาตมาก็คือเสื่อมเรื่อยๆไม่ได้หยุดเสื่อม
การเสื่อมเรื่อยๆยังใช้คำว่าอนิจจัง
ใช่
แปลว่าทุกขังคือ หมดแล้ว
จุดจบ
อ๋อทุกขังไม่ใช่การเสื่อมจนจบ แต่เป็นการจบคือทุกขัง
อ่า ใช่
อ๋ออนิจจังคือการเสื่อมเสื่อมเสื่อม
เสื่อม อ่า
หมดเมื่อไหร่ทุกขัง
เสื่อมกับเสื่อมเรื่อยๆเนี่ยสองข้อนี้สามารถรวมกันได้ คืออนิจจังคำเดียว แต่พอมันหมดเมื่อไหร่พวกเนี่ยทุกขัง คือแตกทำลายหมดไป พอหมดไปปุ๊บ กระดาษไม่มีแล้วอนัตตาพระองค์จึงบอกสิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตา ทุกเขอนัตตสัญญา ใครเจริญ ทุกขสัญญามากๆอนัตตสัญญาจะมั่นคงเห็นไหม พระสูตรจะสอนรับกันหมดเลยดังนั้นอนัตตาเนี่ยมันต้องมาจากทุกขัง ทุกขังมันต้องมาจากอนิจจังอนิจจังต้องมาจากเกิดปรากฏ ถ้าเกิดไม่มีเสื่อมจะมีไม่ได้
แปลว่าเกิดเสื่อมดับ อนัตตาก็หมายถึงเกิดอนิจจังทุกขังอนัตตา
ใช่ ใช่
อ๋อแปลว่าผมผมตอนแรกผมเข้าใจตลอดว่าทุกขังคือการเสื่อมจนดับ อ๋อแปลว่าทุกขังเนี่ยประเด็นที่ชี้ชัดเลยก็คือการดับ
อ่าฮะ อืมใช่
ว่าว่าทุกอย่างเนี่ยอนิจจังว่าทุกอย่างมันเสื่อมนะทุกอย่างมันเสื่อมแต่ถ้าบอกทุกอย่างทุกขังก็ได้เพราะทุกอย่างมันจะดับ
อืม ใช่ อ่าใช่
หรือว่าจะบอกทุกอย่างเป็นอนัตตาก็ได้เพราะบอกทั้ง process เลย
ถูกต้อง
ของปฏิจจสมุปบาทธรรม
ใช่ และยังมีพระสูตรรองรับรองรับคือ อนิจเจทุกขสัญญา ใครเจริญอนิจจังอนิจจสัญญามากๆเนี่ยทุกขสัญญาจะมั่นคง เมื่อเธอเห็นอนิจจังเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆที่สุดเธอจะเห็นความดับมันเองความดับจะมั่นคงมองปุ๊บโอ้ดับแน่มองปุ๊บโอ้ดับแน่ มองเห็นอะไรดับหมดเลยดับดับดับเพราะรู้ความเสื่อมมันต้นไม้ต้นไร่ภูเขาดวงดาวหมด รูปธาตุแตกแตกสลายแตกทำลายแน่นอนรวมไปถึงนามธรรม พอหลักเกณฑ์นี้มาใช้กับนามธรรมถ้านามธรรมเห็นนามธรรมเปลี่ยนปุ๊บเฮ้ยนามธรรมต้องดับ มันจะมาเลยปัญญามันจะมาเลยมันมองปุ๊บแทงตลอดเลย
อาจารย์ครับท่าน
ดังนั้น อ่าดังดังนั้นเวลาเวลาเราเห็นจิตเปลี่ยนเนี่ย เราจึงประเมินได้เลยอ๋อถ้าจิตเปลี่ยนจิตต้องดับ จิตเป็นพอจิตต้องดับจิตเป็นอนัตตามันจะเข้าใจลูดไปเลยหัว การเจริญอนิจจสัญญามากๆจึงได้ถึงอนัตตผลเลยครับเพราะมันจะลูดไปถึงอนัตตาไปเลย
พระอาจารย์ครับอย่างนี้ต่ออีกนิดนึงครับที่เนตัมบามะเนสวามินะเมสวตาเนี่ยครับคือคำว่า
อืม อืม
ไม่ใช่ตัวตนของเรา
นี่ไง
ครับ
เนี่ยพอกระดาษเนี่ยพอโยมเห็นอนิจจัง โยมก็เริ่มเข้าใจทุกขังพอทุกขังแล้วพอมันหมดปุ๊บ มันเป็นอนัตตา เราจะเห็นเลยว่า เรากำลังสังเกตเห็นมันดับไป มัน